เกษตรก้าวไกล
สวัสดีครับ พบกับเกษตรก้าวไกลครับ อาหารทะเลอย่างกุ้งจัดเป็นสินค้าส่งออกลำดับต้นๆของประเทศ แต่ว่าเมื่อปลายปี 2553 เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในแถบภาคตะวันออกอย่างจังหวัดระยองและจันทบุรีต้องพบกับปัญหาใหญ่ ซึ่งส่งผลกระทบร้ายแรงต่อภาคการเกษตรของประเทศ นั่นก็คือโรคกุ้งตายด่วน
ด้วยเหตุนี้ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มอบหมายให้สวกเป็นผู้ดูแลและรับผิดชอบหาสาเหตุของโรค EMS Apple นี้ให้เร็วที่สุด
โดยได้คณะนักวิจัยฝีมือดีจากกรมประมงที่ทั้งสืบ ทั้งเสาะ และทั้งแสวงหา จนเป็นที่มาของโครงการการศึกษาแนวทางปฏิบัติในการจัดการที่เหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดปัญหา เอาละครับ มิสเตอร์อาดาช่วยชี้ชัดในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
มิสเตอร์ด้าคะการศึกษาของเราเนี่ยนะคะเราแบ่งวิธีการศึกษามาเป็น 3 ส่วนนะคะซึ่งในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยเป็นงานวิจัยที่เราวางแนวทางเพื่อลดปัญหาความเสี่ยงของการเกิดโรค EMS นะคะซึ่งเป็นการศึกษาทางด้านระบาดวิทยาเราก็จะเข้าไปสอบถามนะคะทำแบบสอบถามแล้วก็เอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาวิเคราะห์เพื่อหาว่าปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นความเสี่ยงแล้วเอาปัจจัยเสี่ยงนั้นเนี่ยมาทดสอบเพื่อยืนยันว่าความเสี่ยงนั้นเนี่ยหรือปัจจัยเสี่ยงนั้นเนี่ยเป็นความเสี่ยงจริงๆนะคะเราก็จะดำเนินการวางมาตรการซึ่งจะเป็นการศึกษาในขั้นที่3แหล่งของลูกกุ้งเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสี่ยงที่ทำเกิดโรคนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเกษตรกรจะไปซื้อลูกกุ้งเนี่ยก็ควรจะเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะและมีการตรวจสอบเรื่องของโรคนะคะว่าควรจะปลอดจากโรคที่เกิดขึ้นนะปริมาณอาหารเนี่ยถ้าเราให้อาหารเพิ่มขึ้นทุกๆ1กิโลเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าแหล่งเนี้ยเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะคะเราพบว่าที่ทางการไหลของกระแสน้ำเนี่ยนะคะที่เป็นคลองนะคะจะมีการส่งผ่านของเชื้อโรคเนี่ยหรือว่าฟาร์มที่อยู่ในพื้นที่ต้นน้ำเนี่ยจะมีโอกาสที่เกิดโรคได้มากกว่าฟาร์มที่อยู่ทางปลายน้ำเราก็หวังว่ามาตรการนี้ถ้าเกษตรกรนำไปปฏิบัติก็จะช่วยลดปัญหาหรือช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้ค่ะ
ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์และคณะวิจัยทำโครงการนี้ได้สำเร็จด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แหมต้องขอยกนิ้วให้กับคณะนักวิจัยของเราด้วยนะครับ ที่ทั้งอดทนและมีความพยายามในการสร้างสรรค์ผลงานวิจัย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการแก้ปัญหาโรคกุ้งตายด่วน เพราะอย่าลืมนะครับว่าการเกษตรของไทย ก้าวได้ไกลกว่าที่คุณคิดครับ
โรค EMS Apple เริ่มระบาดขึ้นครั้งแรกเมื่อปลายปีพุทธศักราชใด ส่งคำตอบมาที่ตู้ปน236 หลัก4กรุงเทพ10210 ผู้โชคดีจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ